สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวล้อมเดือนมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีส้ม2เส้นสีขาว2เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงปลายริบบิ้นทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดให้ได้นะคะที่ความยาว9เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วางลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นจับเส้นที่1มาค่ะ จับตรงรอยพับ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนเสมอ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่1ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นเส้นที่3ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ คล้องเข้าไปในเส้นที่2เส้นสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นนะคะ ให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่สั้นนะคะ พับลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายมือ พับมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่1มาก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางขวาสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ เนี่ย เริ่มทำจากเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราจับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีส้มค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้กลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นก็สอดปลายริบบิ้นนะคะ ลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวา สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาค่ะ มาทางขวามือ หลังจากนั้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นสีขาวนะคะ เราจะมาสอดนะคะที่เส้นที่3ค่ะ ก็คือเส้นสีขาวนะคะเนี่ยค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ค่ะ อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็บิดนะคะ บิดที่ฐานของริบบิ้นนะคะ ให้ลักษณะกลวยนี่นะคะ มาอยู่ตรงกลีบดอกสีส้มค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ บิดที่ฐานนะคะ ให้ลักษณะกลวยของเราไปอยู่ที่กลีบดอกสีขาวค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้ก็สอดลงไปค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกลวยสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ได้แล้วนะคะ1เส้น1กีบนะคะ ต่อมาเมื่อกี้เราทำสีขาว ต่อมาก็เป็นสีส้มค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วสอดลงไปนะคะที่กรวยถัดไปค่ะ เมื่อกี้เรากอดสอดกรวยสีขาวต่อไปก็เป็นสีส้มค่ะ ปลายริบบิ้นเราก็ทะลุออกด้านล่างนะคะ ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เมื่อกี้เราทำสีส้มแล้วต่อไปเป็นสีขาวนะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกรวยสีขาว ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง เราก็ดึงออกมานะคะ หลังจากนั้นเส้นสุดท้ายจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมานะคะ ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน จับเส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางขวามือสอดมาทางซ้าย เส้นริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบน เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้ายสอดมาทางขวามือ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ